สามีภรรยาจดทะเบียนสมรสนะครับแยกกันอยู่นะเลิกกันแล้วแยกกันอยู่เกินสามปีนะครับแต่อีกฝ่ายเนี่ยนะไม่ยอมมาหย่าให้นะครับติดต่อไปแล้วไม่ยอมมาหย่าให้จะฟ้องศาลฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้หรือไม่นะครับ จริงๆผมก็ลงเรื่องการฟ้องหย่าไปแล้วหลายครั้งนะครับแต่ว่าหลายคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่นะหรืออาจจะเข้าใจข้อกฎหมายคลาดเคลื่อนนะฮะวันนี้ก็หยิบยกเคสที่ ผมเพิ่งลงนะเป็นคำพิพากษานะครับของศาลชั้นต้นนี่แหละนะครับที่ศาล สั่งให้หย่านะครับฝ่ายเดียวเลยนะฮะไปศาล ไม่ต้องรอทางคู่กรณีนะครับมาเซ็นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเคยติดต่อให้เขามาเซ็นแล้วแต่เขาไม่ยอมมาเซ็นหย่าให้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทะเบียนสมรสเนี่ยนะเวลาแยกกันอยู่ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามนะครับ มันก็ไม่จางหายไปนะครับยังถือว่าคากันไว้อยู่แล้วคุณจะไป มีใครมีใหม่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะทะเบียนสมรสก็ไม่ตกเป็นโมฆะครับจนกว่าที่คุณจะไปจดทะเบียนหย่าหรือมีคำสั่งของศาลให้หย่าหรืออีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตนะครับทะเบียนหย่าถึงจะสิ้นสุดนะไม่ตกเป็นโมฆะนะมันมีผลตลอดชีพนะครับไม่ใช่ใบขับขี่นะไม่ใช่บัตรอย่างอื่นที่ต้องไปต่อทุกห้าปีสิบปีนะครับนะเออนะอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมว่าความให้กับทางลูกความนะครับคดีนี้เนี่ยนะที่ผมแชร์คำพิพากษาไป ลูกความเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับเป็นฝ่ายสามีนะครับทะเลาะกับทางฝ่ายหญิงเนี่ยนะ แล้วก็เลิกรากันไปนะครับปรากฏว่าติดต่อให้มาหย่านะครับ ต่างคนต่างก็มีใหม่ไปแล้ว ฝ่ายผู้หญิงบอกว่ายังไงรู้ไหมครับขอเงินค่าหย่าหนึ่งแสนบาทนะครับฟังให้ดีนะขอค่าหย่าหนึ่งแสนบาทนะครับเขาก็เลยมาติดต่อทางทนายเจนะครับเพื่อดำเนินการ ฟ้องร้องฟ้องหย่าให้นะครับจริงๆก่อนหน้ามาหาทางทนายเจเนี่ยนะ ติดต่อมาหลายครั้งแล้วนะเสียเวลากันเป็นปีเลยนะครับนะก็เลยตัดสินใจว่าจ้างให้ทนายยื่นฟ้องนะครับยังไงค่าทนายเนี่ยนะถ้าหากว่ามันมีประเด็นฟ้องหย่าอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีเรื่องสินสมรสไม่ได้มีเรื่องลูกนะหรือหนี้สินอะไรต่างๆนะ ค่าทนายเนี่ยถูกกว่าไอ้ที่เขาเรียกอีกนะสองสามเท่าเลยนะฮะนะครับ ดังนี้ดังนั้นแล้วนะครับพอฟ้องไปแล้วปุ๊บแล้วเนี่ยหมายศาลจะไปยังบ้านของทาง ภรรยาทางอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเขาไม่มาสู้คดี ไม่ยื่นคำให้การนะครับฝ่ายโจทก์เนี่ยนำสืบพยานหลักฐานไปฝ่ายเดียวนะครับไอ้ที่อ้างว่าแยกกันอยู่เกินสามปีเนี่ยแหละต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปนะครับก็นำสืบพยานหลักฐานที่ให้ศาลเห็นว่ามันแยกกันอยู่จริงๆแล้วก็ติดต่อให้มาหย่าแล้วไม่ยอมมานะครับ เมื่อศาลฟังหลักฐานทางโจทก์เนี่ยนะว่ามี เหตุตามกฎหมายนะครับศาลก็จะพิพากษาให้หย่านะครับหลังจากนั้นเนี่ย ภายในหนึ่งเดือนถ้าหากว่าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอุทธรณ์นะครับสามารถไปคัดคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับเพื่อเอาไปจดทะเบียนหย่าฝ่ายเดียวที่สำนักงานเขตหรือที่อำเภอได้เลยนะครับอันเนี้ยนะก็เป็นเรื่องข้อกฎหมายง่ายๆนะครับศาลจะสั่งให้หย่าแล้วฝ่ายเดียวนะแล้วก็ไปจดทะเบียนหย่าฝ่ายเดียวโดยไม่ต้องติดต่อทาง อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อไปนะครับอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยอาศัยเหตุนะแยกกันอยู่เกินสามปีนะสมัครใจแยกกันอยู่เกินสามปีตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุสี่ทับสองนะของกฎหมายแพ่งนะเรื่องครอบครัวนะฮะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับแยกกันอยู่เกินสามปีฟ้องหย่าได้เลยนะครับแต่ว่าเหตุอื่นๆเช่นมีชู้หรือว่าทิ้งร้างเกินหนึ่งปีก็ก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออีกฝ่ายหนึ่งติดคุกนะฮะก็ฟ้องหย่าได้นะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้เขาเซ็นยินยอมนะฮะเมื่อศาลตัดสินแล้วก็ไปจดทะเบียนหย่าฝ่ายเดียวได้ทันทีนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับคดีครอบครัวหรือว่าต้องการฟ้องหย่าก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ